สวัสดีครับ ผมนายพูลทรัพย์ พงษ์สุวรรณนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะการเตะ การถีบ แล้วก็การป้องกันนะครับ เราจะมาดูทักษะการเตะก่อนนะครับ จะมีอยู่ 4 จังหวะนะครับ เท้าขวาก่อนนะครับ ดูนะครับ 1 2 3 4 อีกครั้งเร็วๆนะครับ 1 2 3 4 ต่อไปจะเป็นเท้าซ้ายนะครับ เท้าซ้ายก็เหมือนเดิมครับ 4 จังหวะ 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อไปจะเป็นทักษะการถีบนะครับ เหมือนเดิมครับ 4 จังหวะ 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อเป็นเท้าซ้ายนะครับผม 1 2 3 4 1 2 3 4 ต่อไปจะเป็นทักษะการป้องกันนะครับ เดี๋ยวเชิญตัวแทนมาเตะนะครับ ครับผม การป้องกันนะครับ เราจะใช้แขนกับขานะครับ ติดกันแล้วป้องกันหัวครับ เดี๋ยวลองบอสลองเตะขวามาครับ อึ๊บ ประมาณนี้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ อึ๊บ ต่อไปข้างซ้ายนะครับ อึ๊บ ประมาณนี้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ ครับต่อไปจะเป็นการป้องกันการถีบนะครับ การป้องกันการถีบเราจะใช้มือข้างเดียวกับขาที่เขาเตะมานะครับ สมมุติเขาเตะขวามาเราจะใช้มือขวาปัดนะครับ ลองถีบมาครับ อึ๊บ แบบนี้ครับ ปัดออกข้างครับ ต่อไปข้างซ้ายครับ อึ๊บ ปัดออกแบบนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ